เจดีย์เทียนมู่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำหอม เมืองเว้ เมืองมรดกโลกแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีความสำคัญและความสวยงามควรค่าแก่การเยี่ยมเยือนอย่างมาก ทั้งในแง่ของพุทธศาสนา และพุทธศิลปะนิกายเซนที่ได้รับอิทธิพลของนิกายมหายาน เจดีย์เทียนมู่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตามดำริของขุนนางเหวียนฮวาง ผู้ปกครองเมืองเว้ ในขณะนั้น เมื่อครั้นที่ท่านได้ล่องเรือเยี่ยมชมความเป็นอยู่ของบ้านเมืองโดยรอบ และมาได้ยินเรื่องราวของชาวบ้านบริเวณนี้เข้าว่า เคยมีหญิงคนหนึ่ง สวมชุดสีแดง สีฟ้า นั่งเช็ดแก้มตรงบริเวณภูเขาที่ได้สร้างเจดีย์ในปัจจุบัน หญิงผู้นี้ได้บอกว่าวันหนึ่งจะมีผู้ยิ่งใหญ่มาสร้างเจดีย์บริเวณนี้ และจะนำสันติสุขมาสู่บ้านเมือง เมื่อขุนนางเหวียนฮวางได้ผ่านมาและทราบเรื่องเข้า จึงสร้างเจดีย์ขึ้น และให้ชื่อว่าชัวเทียนมู่ มีความหมายว่าเจดีย์นางฟ้า หรือคนไทยเรียกว่าวัดเทพธิดาราม